วันนี้เรา จับเป็ดไข่นะครับ ส่งลูกค้าที่สปลาว เสี่ยทรายเราวันนี้เราจะไปส่งที่ไหน ปากเซนบ่ วันนี้เราไปส่งที่ปากเซนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าของเสี่ยทรายนะครับท่านใดที่อยู่ปากเซนะครับ อยากได้เป็ดไข่ติดต่อที่เสี่ยทรายได้เลยไหม
ครับ
ขอเบอร์เสี่ยทรายหน่อย
944
944
108
108
25
25นะครับ ไม่งั้นก็ติดต่อที่แลมโบ้นะครับ ไหนโชว์ก้างนี่แลมโบ้โชว์ก้างนี่ นี่นะครับแลมโบ้นะครับ ลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนของเจสีนะครับ เป็ด เรามาจากฟาร์มนะครับ มาส่งให้คู่ค้าที่ปากเซนะครับ ท่านใดที่อยู่ปากเซ
ถ้าอยู่ใกล้ๆแถวเขตแขวงจำปาสักเขาก็ส่งให้ แต่ถ้าไกลก็ฝากส่ง
ถ้าอยู่ใกล้ๆแขวงจำปาสักนะครับอยากได้เป็ดไข่นะครับ
โอ้อยู่ไกลเฮาก็ส่งนะครับ โอ้
ติดต่อมาที่เสี่ยทรายได้เลยนะครับ นี่นะครับ
แต่วีผมยังบ่เบิ่งแหน่มันบ่คือโจร
เป็ดไข่นะครับ ท่านใดที่อยู่ตามละแวก ปากเซนะครับ หรือแขวงใกล้เคียงนะครับ ติดต่อมาที่เสี่ยทรายได้เลย ขอเบอร์อีกรอบนะ
94410825
94410825 นะครับ เบอร์ลาวนะครับ ใครที่อยู่ฝั่งสปลาวติดต่อมาที่เสี่ยทรายได้เลยนะครับ นี่เรากำลังจะเอาไปส่งที่ ปากเซ ไปเลยป่ะเนี่ย
แมนแมน
วันนี้เราเอาเป็ดมาส่งลูกค้านะครับ เป็ดไข่นะครับ หาโดนวะหาโดนวะ
ตารุ่นอันนี้อยากให้อยากให้ก็นี่รถเขานี่เอาเสียไว้นี่
<laughs> ฟังแล้วลูกค้าด่าแล้วด่าอีกนะครับ <laughs> รอนานนะครับ
ด่านบ่ทันก็บ่ทันก็เมื่อไหร่คืนบ่ตี รถเขามันบ่ทัน
<laughs> ส่งไปไหนครับ
ส่งมาสวรรณเขต
อันนี้ส่งไปสวรรณเขตนะครับ ท่านใดที่อยู่ที่ ปากเซนะครับ อยู่ปากเซอยู่สวรรณเขต อยู่แถวละแวกลาวใต้ ติดต่อมาที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ ผมขอเบอร์เล่านะ
นะ
ขอเบอร์เล่านะ
โอเค สบายดี กี้กำลังเอาของขืนเอาโอ้ย
จับข้อหรอครับ
ไอ้กำลังเอาเป็ดขึ้นรถอยู่นะ
ครับ
ฮะ นี่เด้นี่เด้ด้วนนั่นนี่นะ เออเออด้วนนั่นนี่จ้ะเออทาแป๊บนึงอยู่หลาลานั่นนี่ละนี่ เออเออเออตั้งอยู่ตั้งอยู่ อืมอืม
กำลังถ่ายเลยนะครับ เป็ดเพิ่งมาจากไทยแล้วก็มาถึงที่
ไอ้ตัว
ปากเซ
ย่างละ10บ่
15ครับ เจ้ารวบข้อเลยไหมดึงขึ้นทีละหาเลยไหมเจซี
ได้มันสิออก
มา อันนี้เทคตัวครับ
โอ เค
เทคตัว
แปด เก้า
ไม่ประมาณนี้โล
เก้า
เซโก
เก้าเอ็ด
แน่นบ่
ต้องหาตัวไหนเนาะ
สาม สี่
ใส่25แล้วนะครับ
พอละ เอาอย่างไหม
เจ้าระวังขามันหลุดเด้อเวลาทับขามันดีหักเด้
เป็ดสายอยู่ว่าซุ่มนี่
สาวสวยเลยแหละ
มันก็ซุ่มเก่าเว้ย
มันบ่ได้เล่นน้ำมันมาหอดเรามาเลยดิเนี่ย
พวกคนจะเอาแกง
โอ้แต่มีกระดาษหรือมีฟางห้องกันหน่อยเนาะ หรือหญ้าห้องกันหน่อย
มีแต่เอาไว้10ตัวได้บ่เอาขึ้นเด้อ
เดี๋ยวนะครับใจเย็น
เห็นอยู่รถโดนปีอยู่หน้าลานน่ะเขามิ้นอยู่
<laughs> FC นะครับ FC
แม่น แต่เป็ดตัวได้เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน
เปิดมาได้บ่
บ่
1 2 3เดี๋ยวเบิ่งขามันเด้อให้เดี๋ยวขามันหลุดออกมา นี่เรา อยู่หน้าด่านนะครับที่จะเข้าไปยังปากเซนะครับ เปลี่ยนถ่ายกันข้างทางเลยนะครับ เวลาเร่งด่วนมาก
เอาปลาไว้แต่10ตัวเด้อ ของเขา8ของเขา70ของเขา10
ใครไปชุดนั้น
ง่ายที่
กำลังตูดย้อนระวัง
แมนแมนตัวนั้นนี่ตัวตุ้ยตัวนี้มันก็มีตัวน้อยๆเนาะ
มันไอ้นั่นมันไอ้ ของเขามาหอดไปหรือน้ำได้ไหมครับ ใครที่อยู่ฝั่ง ลาวใต้นะครับถ้าเกิดอยากจะได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
แล้วหาไป
เท่าไหร่นะยากนี่ เช้าหานั้นบอกเป็นหาซีบหาซีบแค่ตัวละนี่
เป็นเอาใส่อีกหาเป็น70
เออเอาป้าไว้ซีบ
เจ็ดสิบ
ย่างนะจักตัวหัน
สิบ
ซิปครับ
นี่70พอดี
ยางออกมาปิดเลยนะ
ต้องย่างต้องหา
ตัวนี้เศร้า
ตัวนั้นเศร้าหาเอาตัวนี้เศร้า
ใช่ใช่ใช่เจ้าจับยกขึ้นขึ้นบ้างหันเดี๋ยวให้น้องเขาไปมัดกันเลย หนึ่งสองสาม
ย่างคือเราจะไปไหวไปอยู่มองหันหันมองเก่าเด้อ มันก็จะทำเสละหันจะว่ากันมันจะสั้นเท่าไหร่นี่
แล้ว ออกมากกว่าจังสิเอาเขาไปให้เจ้า
เราจะไปใส่
ไปส่งเขาในเมืองอีก
เฮ็ดหมอ
แม่น
โอ้ยเอาไปไหวหันไปได้เพราะว่าหัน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 
อ่ะ ใช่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 
เออกะไล่กะไล่
เอาไว้ไปก่อน เอาเฮงสวยเฮงเท่นั่น
<laughs> ตัวนี้นะครับเอาขึ้นแล้วบอก
เก็บขึ้นมาโอ้ย อันเอากระย่างตัวนั้นเนี่ยใส่ไว้
มันดิปิวนี่มันดิปิวนี่ว่ามันอะไรเด้นี่นะครับ ก็ส่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเขาเอานั่นใส่อันไว้อยู่ก็เป็นยังไง
นะครับ
อันนี้เด้อโอ้เขามาเอาเงินเด้อย่างเขาเดียวไว้ ย่างเป่าว่าเป็น เอามาย่างเป่าอันนี้เพิ่นขามไปไว้ห้างห้างห้างไหนจะย่างอ้ายอ้ายเอาเอง ไปก็มันก็ท่านอารมณ์เลย
โอเคโอเคไปไป
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ขอบใจได้หลาย
ครับผม
จับน้ำจับแล้วสิไปแล้วนะหัน
นี่นะครับ <laughs> งานด่วนเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ
ไป
ส่งเป็ดที่ปากเซนะครับเพราะด่วนมากนะครับ ด่วนจริงๆ รถจะออกแล้ว เวลาจี้ตูดแล้วนะครับ เอาเป็นว่า ขอบพระคุณพี่น้องชาวปากเซนะครับ ที่สนับสนุนเป็ดเรานะครับ ไปแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเราจะให้ลูกค้าอีก10ตัว เพราะว่า ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ยังเหลือชุดนี้อีก10ตัวนะครับ เล่าให้ไว้ไหน
โอ้ บ้านเราอยู่
โอ้บ้านเราบ่
ต้องฝากไว้น้ำอายเรา
นี่นะครับ นี่เราก็ทำสั้นๆประมาณนี้นะครับอันนี้บ๊อบปิวอ่ะ
โอ้ยคอยจอกไป
ไล่นี่
อ๋อ โอเค
ยังก่อน
สิ่งนี้ทำไว้ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ